ชนกันว่ะชนหลายหลายหลายคัน
โอ้โหนี่ตำรวจเขามากั้นนี่เลย
โอ้
โอ้
โอ้รถคว่ำหรือไงวะนะ
เออใช่
เออคว่ำ อาจจะคว่ำไปโดนกันหลายคัน
โอ้ รถติดเลย
อืมฝั่งนี้น่าจะชะลอดู
ฝั่งเราชะลอดู ไปดีกว่า
ติดเป็นกิโลเลย
อืม
ชะลอดูนี่ตัวชนตัวติดเลยล่ะ
มั้งเนี่ย
ใช่
กิโลเมตรที่35บวก500ชนกัน อาการที่โดนยกขึ้นเนี่ยนะ คันสีน้ำเงินเนี่ย โอ้ฝั่งนู้นซวยเลย ดูติดแถวยาวเป็นกิโลอ่ะ
โอ้
ตรงเห็นไอ้เหล็กที่อยู่กลางถนนนี้ป่ะถ้าขี่มอเตอร์ไซค์อย่าเหยียบนะ
ลื่น
ไอ้นครสวรรค์น่ะมันมีอะไรเงี้ยมันเหยียบปุ๊บแล้วมันล้มเลย
เพราะบางทีมันใหญ่มาก
มันลื่นโอ้มันลื่น
อ๋อ
ฟึดอ่ะเหมือนแบบมึงไปแล้วล้อมึงฟรีอ่ะฟึด
อ่าอ่า